สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สองกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เจอกันสายๆแบบนี้ครับมีเรื่องราวที่จะมาฝากฝังกันเช่นเคยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นต้องแจ้งสำหรับข่าวเกี่ยวกับตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อ แล้วก็ผู้ที่ หายจากการติดเชื้อรวมถึงตัวเลขยอดผู้เสียชีวิตนะครับตัวเลขทั้งหมดนี้ดีขึ้นหมดเลยเพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทกันแล้วกันนะครับยังไม่ถึงจุดที่พวกเราจะใช้ชีวิตได้อย่างอิสระเสรีเหมือนกับก่อนปีเก้าสิบสามนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านด้วยนะครับเอาละครับในช่วงแรกของรายการวันนี้วันนี้วันพฤหัสบดีท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับช่วงแรกคุยกันหน่อยเรื่องของโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนนะครับบสย F A Center ขานรับนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเป็นที่ปรึกษา SME ด้วยนะครับเริ่มแล้วนะครับโครงการนี้เดี๋ยวพูดคุยกับคุณวสุกานต์ วิศาลสวัสดิ์รักษาการผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับวันนี้เรื่องของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล เข้าสู่ตลาดเอ่อเริ่มที่จะกลับเข้าสู่ตลาดการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็คงจะคุ้นๆคุ้นๆดูนะฮะเดี๋ยวคุยกับอาจารย์กิติพัฒน์แสนทวีสุขผู้เชี่ยวชาญด้านการออมและการลงทุนและเป็นอาจารย์ประจำคณะ เอ่อเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเศรษฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับในช่วง รู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลเท่านั้นนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน มาในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับช่องทางแรกเป็น เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับส่วนอีกข้อความหนึ่งเออหรือจะส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านทาง Facebook Live ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับ เอาละครับมาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้นำเสนอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า โดยคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า นะครับซึ่งจะเป็นสินเชื่อสำหรับร้านค้าและก็ไรเดอร์วงเงินสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อรายนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับทบทวนครับธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า สำหรับ ร้านค้าและไรเดอร์ในวงเงินสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อรายนะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนเท่านั้นนะครับย้ำว่าต่อเดือนเท่านั้นนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งธนาคารออมสินได้นำเสนอเพื่อที่จะ ให้ร้านค้าและไรเดอร์ได้ใช้สินเชื่อดังกล่าวนะครับในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อรายนั้น คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับร้อยละเท่าไหร่ต่อเดือนส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่หนึ่งกันยายนจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณอิงออนฉัตรแก้วประสงค์นะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับธนาคารออมสิน ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ดูแลธุรกิจร้านอาหารและกลุ่มไรเดอร์ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยมีโครงการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือร้านอาหารในแพลตฟอร์มของ ไลน์ แมน วงในนะครับใน สี่ ประเภทด้วยกันด้วยเงื่อนไขที่ผ่อนปลนเป็นพิเศษนะครับประเภทที่หนึ่งเป็นสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า สำหรับร้านค้าและไรเดอร์ในวงเงินสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อรายนะครับอัตราดอกเบี้ย ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนเท่านั้นนะครับโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน ประเภทที่สองครับเป็นสินเชื่ออิ่มใจสำหรับร้านอาหารและก็เครื่องดื่มโดยมีวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีนะครับไม่ต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันเช่นกัน สินเชื่อประเภทที่สามครับเป็นสินเชื่อ Soft Loan สำหรับ SMEs ด้านท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับวงเงินสินเชื่อ ไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อรายอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีแล้วก็สุดท้ายครับสินเชื่อประเภทที่สี่นะครับเป็นสินเชื่อ Soft Loan ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อฟื้นฟูกิจการอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยในห้าปีแรกอยู่ที่ร้อยละห้าผ่อนชำระได้นานสูงสุดสิบปีผู้ประกอบการที่สนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อขอยื่น ขอสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo และที่ธนาคารออมสินทุกสาขาก็ได้นะครับหรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อที่ จี เอส บี Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณวสุการวิสารสวัสดิ์นะครับรักษาการผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยนะครับเรื่องของโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวสุการครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์สวัสดีท่านผู้ฟังค่ะค่ะ
ครับ ครับที่มาที่ไปเรื่องของโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนนี่เป็นยังไงครับคุณวสุการครับ
ค่ะ เรียนอย่างนี้ค่ะ โครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนเป็นโครงการช่วยเหลือลูกหนี้หรือผู้ประกอบการในเชิงรุกนะคะโครงการนี้เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือของธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
กระทรวงการคลัง สมาคมสถาบันการเงินของรัฐ หรือ เอส เอฟ ไอ นะคะ แล้วก็สมาคมธนาคารไทย
ครับ
รวมทั้ง ตัวบสยเองด้วยเนี่ยค่ะ เข้าไปร่วมในโครงการนี้นะคะ โครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนนี่จัดตั้งมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในเชิงรุกนะคะ เพื่อจะให้ความรู้ผู้ประกอบการเพื่อจะให้ผู้ประกอบการไปต่อได้
ครับ
ก็เรียนว่าที่มาของโครงการนี้ค่ะ ก็เกิดมาจากความ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ที่มีระยะเวลาต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลายาว แล้วก็ทำให้มีผู้ประกอบการได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าภาครัฐเองก็ ออกมาตรการต่างๆมาช่วยเหลือแก้ไขบรรเทาเรื่องของผู้ประกอบการในส่วนของภาระหนี้เยอะนะคะ ก็มีเรื่อง เอ่อการพักชำระหนี้นะคะ การลดดอกเบี้ย โครงการพกสินเชื่อฟื้นฟูเพื่อช่วยเติมเงินนะคะ เรื่องพักทรัพย์พักหนี้จะเห็นว่าภาครัฐออกมาตรการมาเยอะนะคะ แต่ในส่วนนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเองร่วมกับภาคธนาคารนะคะ
ครับ
ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งกระทรวงการคลังแล้วก็บสยเนี่ยร่วมกัน ตั้ง โครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนขึ้นมา เพื่อจะให้คำแนะนำค่ะ
ครับ
ผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นรายย่อยรายรายใหญ่
อืม
เอส เอ็ม อี ขนาดไหนๆก็ตามนะคะ สามารถเข้ามาใช้ได้ค่ะ
อืมครับแสดงว่าเอ่อผู้ที่จะได้ประโยชน์จากโครงการนี้โดยตรงเนี่ยก็หนึ่งละคือประชาชนจะจะรวมไปถึง
ค่ะ
เอส เอ็ม อี อะไรด้วยไหมฮะตรงนี้
ได้ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยนะฮะอืมอืม
ค่ะ ค่ะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ
ครับทีนี้เอ่อการที่จะเข้าไปคุยกับทางบสยเนี่ยนะครับจะต้องเริ่มต้นยังไงครับคุณประสุการนะ
เออต้องต้องเรียนว่าสำหรับโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชน เอ่อ ผ่านทางเว็บไซต์ของแบงก์ชาตินะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแบงก์ชาติเองธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะใช้ตัวเว็บไซต์นะคะมี
อ๋อ
เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยเรื่องเรื่องหมอหนี้นะคะ
ครับ
เอ่อก็ช่วยรับลูกค้าผู้ประกอบการให้ทุกประเภทประชาชนก็เข้าไปคุยได้นะคะ
ครับ
ก็จะมีเอ่อการให้ความรู้ผ่านทางเว็บไซต์หมอหนี้เพื่อประชาชนของของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะอันนี้ก็
ชื่อนี้เลยใช่ไหมฮะหมอนี่เพื่อประชาชนเลยใช่ไหมฮะอืมอืม
ใช่ค่ะหมอหนี้เพื่อประชาชนใช่ค่ะ
ครับครับ
ก็เอ่ออันนี้ลูกค้ารายย่อยๆเข้าไปอ่านได้ค่ะเป็นเป็นเอ่อเทคนิคในการแก้ไขปัญหาหนี้นะคะรายย่อยแก้ปัญหาธุรกิจ
อ่าครับ
การเอ่อเพิ่มรายได้เตรียมตัวทำแผนธุรกิจทีนี้มาถึงลูกหนี้คอร์ปอเรทหรือลูกหนี้เอ่อ เอส เอ็ม อีที่ที่ซับซ้อนมากขึ้นอันนี้ค่ะ
อ่าครับ ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะส่งลูกหนี้กลุ่มนี้มาให้บสย
อ๋อ
ค่ะบสยก็จะเอาลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยมาให้คำแนะนำ
อ๋ออ๋ออ๋อ ฮะฮะ
วางแผนเตรียมตัวจัดการเรื่องทางการเงิน
ครับ
การแก้หนี้นะคะทำยังไงให้มีความพร้อมที่จะกู้เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม ครับ ครับแสดงว่าเหมือนกับเรามีบทบาทในการที่จะมาช่วยคลี่คลายปัญหาพูดง่ายเป็นหมอหนี้อ่ะใช่ไหมฮะให้กับ เอส เอ็ม อีเลยอืมครับทีนี้สิ่งที่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถ้าถ้าจำ
อืมเชิญนะเชิญฮะเชิญ
ค่ะถ้าจำได้ถ้าจำได้บสยมีเอ่อศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงินบสย
ครับ ใช่ใช่ใช่
หรือว่าบสย F A Center นะคะ
ครับ
เราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ละค่ะเข้าไปช่วยเอ่อส่งเสริมกลุ่มผู้ประกอบการหรือลูกหนี้ที่จะเข้าไปสู่โครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนของธนาคารแห่งประเทศไทยแต่เราจะรับในส่วนของลูกหนี้ธุรกิจมาช่วยดูแลค่ะอย่างที่เคยเรียนว่าเรามีเอ่อกูรู
ครับ อ๋อครับครับ ฮะ
ทางด้านการเงินนะคะเรามีพี่ๆ
อืม
ที่มีความชำนาญเรื่องสินเชื่อมากๆเนี่ยมาเป็นผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะ
ครับ อ๋อครับนี่ประทานโทษนะฮะคุณวสุการผมเปิดดูอย่างที่คุณวสุการแนะนำมาเมื่อสักครู่ พิมพ์คำว่าหมอหนี้เพื่อประชาชนท่านผู้ฟังครับพิมพ์คำนี้ลงใน
ค่ะ ค่ะ
Google แล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นเพจแรกเลยว่าของธนาคารแห่งประเทศไทยอันนี้ถูกต้องนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
อ่าอ่ามันก็จะมีรายละเอียดบอกว่าแนะนำการแก้ไขหนี้รายย่อยและธุรกิจรวมทั้งแนวทางการสร้างรายได้เพิ่มแบบนี้เลยนะครับใช่นะฮะ
ค่ะค่ะแบบที่เรียนเมื่อกี้ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็จะแบ่ง อ่าแบ่งเป็นหัวข้อย่อยว่าเป็นหนี้ธุรกิจให้กดคลิกไปหรือว่าเป็น เอส เอ็ม อี ขนาดใหญ่ก็ว่าไปเป็นหนี้รายย่อยอันนี้แหละสินเชื่อที่มีวัตถุประสงค์เพื่ออุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันท่านผู้ฟังที่เป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดบัตรเช่าซื้อสินเชื่อส่วนบุคคลหรือบ้านเนี่ยกดคลิกตรงนี้เข้าไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือการสร้างรายได้เพิ่มสาม สามบทบาทตรงนี้ทางบสยเข้าไปเกี่ยวข้องกับอันไหนบ้าง
จริงๆถ้าพูดถึงศูนย์ที่ปรึกษาอ่าใช่ค่ะเราทำหมดเลยเราเคยทำเราเราทำอยู่แล้วจริงๆเราทำอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นบทบาทตรงนี้ค่ะก็เอาเราเข้าไปเสริมต้องบอกว่าเออวันนี้สิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยทำเนี่ยนะคะพยายามทำงานแบบเชิงบูรณาการนะใช้ภาษาสวยๆจริงๆก็คือมาทำงานร่วมกันแหละให้เกิดผลประโยชน์มากที่สุดก็เอ่อเอาภาครัฐเอ่อภาคเอกชนธนาคารทั้งหมดนะคะมาทำทำความตกลงด้วยกันรวมทั้งบสยด้วย
ทั้งหมดเลย เหรอฮะ อ๋อเหรอฮะ ครับ อ๋อ ครับ ฮะฮะ ใช่ใช่ใช่ ครับ อืม ครับ
เราก็เข้าไปช่วยใครชำนาญตรงไหนแบงก์ชาติจะส่งไปตรงนั้นค่ะ
อ๋อครับแสดงว่าเหมือนกับเป็นอือฮึ
อ่ารายย่อย ใช่ใช่สกรีนให้รายย่อยควรจะไปหาธนาคารอะไรธนาคารที่ถนัดรายย่อยแก้หนี้เรื่องนี้บัตรเครดิตควรจะไปหาใคร
ฮะฮะฮะ อ่าอ่า อ่าครับ ครับครับ
นะคะผู้ประกอบการที่มีธุรกิจซับซ้อนมากขึ้นก็ควรจะมาหาบสย ก็ส่งมาให้เราให้คำปรึกษา
อ๋อ ครับ ครับแสดงว่าใครที่เป็น
ค่ะ
เอส เอ็ม อี หรือว่าเป็นหนี้รายย่อยใครก็แล้วแต่นะพูดง่ายๆเลยยังไม่ต้องเข้ามาบสยให้ท่านเข้าไปที่หมอหนี้เพื่อประชาชนก่อนถูกไหมฮะโดยหลักการ
ใช่ค่ะได้ค่ะใช่ค่ะได้
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งต่อให้เองว่าจะส่งไปไหนอย่างที่คุณวัตุการบอกเมื่อสักครู่นะครับเอาละทีนี้ที่จะส่งมาที่บสยเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนบ้างฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ที่ส่งมาที่บสยจะเป็นกลุ่มธุรกิจค่ะ จะเป็นเอสเอ็ม
ธุรกิจอืมกลุ่มแรกเลยอืมอืมครับครับ
อีธุรกิจใช่ค่ะ เราใช่ค่ะ เราจะรับปรึกษากลุ่มที่มีเรื่องซับซ้อนมากขึ้น
อ่าฮะ
เพราะอย่างที่เรียนว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญที่ทำหน้าที่เป็นผู้ให้คำปรึกษา
ครับ ครับ
จริงๆแล้วกลุ่มที่เป็นธุรกิจเนี่ยค่ะ อาจจะต้องมีการเตรียมตัววางแผนเรื่องของเอ่อการแก้หนี้การปรับโครงธุรกิจนะคะ
ครับ ฮะ
มันอาจจะมีเรื่องซับซ้อนกว่าที่เราจะต้องเอ่อใช้เวลาพูดคุยแล้วก็
อ๋อ
ให้ผู้ประกอบการเตรียมตัวให้ลูกหนี้เตรียมตัว
ครับ
แก้ไขหนี้ปรับโครงสร้างหนี้เตรียมตัวข้อมูลเรื่องเรื่องบริษัทนะคะ
อืม อ่าครับ
ก็ค่ะก็จะซับซ้อนมากขึ้นแล้วก็เราเข้าเข้าไปรับเข้าไปรับภาระเรื่องนี้เข้ามา
ซับซ้อนมากขึ้นอืม ซึ่งไอ้ความซับซ้อนนี่ไม่ได้แปลว่าจะทำให้บรรดาลูกหนี้ธุรกิจทั้งหลายในคิดสั้นนะฮะยังสามารถมีทางออกได้นะอันนี้อาจารย์คุณวสุการ
ไม่ค่ะไม่ค่ะทุกอย่างมีทางออก
อย่างผม ใช่ผมสมมติอย่างนี้คุณวสุการคือผมอาจจะเอาละอาจจะสมมตินะฮะสมมติว่าผมมีโรงแรมอยู่ที่หนึ่งก็แล้วกันอาจจะเป็นหุ้นส่วนเขาอยู่เนี่ยแล้วมันปิดกิจการไปเพราะว่าเรื่องท่องท่องท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
บังเอิญว่าเราดูแล้วทิศทางแนวโน้มมันน่าจะไปได้อันนี้เราคิดก่อนอันดับแรกก่อนนะฮะแต่ว่าเรายังมีปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่เราควรจะเข้าไปที่หมอหนี้เพื่อประชาชนก่อนเลยใช่ไหมครับลักษณะแบบนี้คุณวสุการนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะลองเข้าไปเลยค่ะ
ครับ อ่าฮะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
แล้วลองอ่านดู
อืม
ค่ะจริงๆจริงๆในเพจของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมี
ยังไงฮะ ครับ
มีความรู้มีองค์ความรู้อยู่มากมายนะคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าบางทีบางทีบางคนไม่ชอบอ่านก็ไม่เป็นไรค่ะก็เอ่อส่งรายละเอียดตัวเองเอาไว้ที่ที่ตรงนั้นเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แบงก์ชาติเอ่อโทรมาประสานงานค่ะแล้วก็ส่งส่งลูกค้าลูกผู้ประกอบการมาให้มาให้พวกเรา
อ่าฮะ อ่า ครับ โอ้ครับโอ้นี่เขาจะมีขั้นตอนอืม
ไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือเป็นบสยเดี๋ยว
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยจะช่วยส่งมาให้
อ่าฮะอ่าทีนี้พอเรื่องไปถึงบสยปุ๊บเนี่ยแล้วยังไงต่อจากนั้นไปครับ
ก็เราก็นัดมาคุยกับเราค่ะ
อ่าครับ
ค่ะเราก็ถ้าดูแล้วท่านต้องคุยเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงของท่านเองเนี่ยเราก็จะนัดท่านมาคุยเราก็จะมาไล่เรียงข้อมูลเลยว่าท่านมีสินทรัพย์อะไรบ้างท่านมีความสามารถทางด้านไหนท่านเอ่อเคยมีประสบการณ์อะไรวันนี้ท่านมีเอ่อ
อ่าครับ อืม ครับ
เครดิตบัตรเครดิตอยู่กี่ใบท่านเอา
อ่าฮะ เอา
ทรัพย์สินอะไรไปตึงไว้บ้างเอาให้หมด
เอามาให้หมดนะเอามาให้หมด
ก็เอาข้อมูลมาค่ะเปิดเปิดใจเปิดใจกันเปิดใจกันจริงๆแล้วมีมีผู้ประกอบการที่ได้รับคำแนะนำจากบสย
ไม่ไม่ต้องอายไม่ต้องอายอันนี้ไม่ต้องอาย ครับ อ่า
ก็หลายรายไม่ได้จบด้วยการกู้เงินเพิ่มนะคะ
อ๋อ
ไม่ได้จบด้วยการค้ำประกันอันนี้เป็นเป็นจุดที่ทีมศูนย์ที่ปรึกษาของบสยเนี่ย
เหรอครับอ๋อ ฮะ
พยายามจะทำให้ทุกท่านไปต่อได้เราไม่ได้อยากให้จบด้วยการกู้หรือการเป็นหนี้เพิ่มแต่ถ้าบางท่านจบไปด้วยการขายทรัพย์สินบางตัวออกไป
อ่าอ่า ครับ
บางคนเอ่ออ่าใช่มันจะดีขึ้นจะดีขึ้นค่ะเขาเขาก็เอาเงินส่วนนั้นมาหมุนในช่วงที่ต้องการ
แล้วมันจะดีขึ้นไหมอืมอืม อืม ฮะ
เราก็จะสอนให้เขาเอ่อรู้จักคำนวณ
ครับ
ดูเอ่อสภาพคล่องให้เป็นนะคะแล้วก็บริหารจัดการหลังบ้านเรื่องสินค้าคงคลังนะถ้าพูดภาษาแบบวิชาการแต่จริงๆก็คือสต็อกที่เราเก็บไว้นี่แหละเพราะมันมาอยู่อยู่กับเรานานมันก็เสียตังค์นานก็แค่
ครับ ครับ อ่า ใช่ใช่
ใช่ไหมคะปรับหลายๆอย่างค่ะแพ็กเกจจิ้งเรื่องของรูปแบบการทำธุรกิจ
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
อืมครับ
ก็ก็ให้คำแนะนำทุกด้าน
ยัง อ๋ออันนี้เราเรียกว่าบสย F A Center หรือเปล่าฮะคุณวสุการนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะบสย F A Center
อ๋อตรงนี้เลยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยเอาความจริงมาคุยกันก่อนไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกลัวว่าเออเดี๋ยวท่านจะบสยจะมองหน้าว่าทำไมเรามีหนี้สินเยอะแยะนะไม่เกี่ยวเลยคนละเรื่องกันนะฮะ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะไม่เกี่ยว
เอาเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันแล้วซึ่งทางออกผมใช้คำนี้ได้ไหมคุณวสุการว่าเอาล่ะคุณเป็นหนี้คุณก็ต้องชำระหนี้แต่
ใช่เราอยากทราบ
how to จะชำระอย่างไรอันนี้เป็นโจทย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็บสยจะเข้ามาช่วยตรงนี้แหละจะ how to ยังไงนี่แหละในตรงนี้แหละ
ค่ะ
นะฮะอ๋อครับที่ผ่านมาเยอะไหม
มีหลายๆคน
อือ
มีหลายคนชอบล้อว่าเออไปหาแล้วก็จะบอกว่าเพิ่มรายได้ลดค่าใช้จ่ายอันนั้นมันก็มันเป็นพื้นฐานนะเป็น basic basic
มันเป็นแค่หลักเฉยๆอืมใช่
แต่แต่ใช่ค่ะแต่เราเราเราไม่ได้ทำอย่างนั้นเราคุยกับกับผู้ประกอบการในเชิงลึก
ครับครับ ครับ
แล้วก็มุ่งมั่นที่จะช่วยแก้ปัญหาแล้วให้ไปต่อได้แล้วก็เราเราติดตามผลด้วยนะคะ
อืม เหรอฮะอ๋อ
ว่าสิ่งที่เราบอกท่านไปเนี่ยท่านได้ไปทำแล้วท่านติดอะไรคือ
อ่า
อย่างที่บอกว่าศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงินของบสยอยากเป็นเพื่อน
ครับ
อยากเป็นเพื่อนกับ เอส เอ็ม อี อยากเป็นเพื่อนกับผู้ประกอบการอยากให้นึกถึงเราค่ะ
ครับ อืมแต่แต่
เพราะเราพร้อมที่จะให้ความรู้ค่ะ
อ่าฮะทีนี้พอพอมันจะมีทางที่จะออกได้หลายทางด้วยกันนี่ผมนึกนั่งนึกเองนะฮะคุณวสุการฮะหนึ่งอาจจะเป็นการพักชำระหนี้อะไรก็ว่าไปสอง
<laughs> ค่ะ
เจรจาประนอมหนี้อะไรพันธกิจเหล่านี้เนี่ยของเราเนี่ยจะลงไปถึงจุดไหนบ้างครับคุณวสุการเนี่ย
จริงๆเราเราให้คำแนะนำทุกอย่างนะคะ
คำแนะนำนะฮะอืม
บางทีเราเราเห็นเราเห็นเลยท่านถือบัตรเครดิตหลายใบสิบใบเจ็ดใบ
ครับ ครับ
มันมันไปไม่รอดแน่ๆค่ะแล้วก็มียอดทุกใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำว่าท่านอาจจะต้องอดทนตรงนี้แล้วก็เอาเงินมาปิดมาปิดตัวนี้นะเพื่อให้ได้
ใช่ใช่ ครับ อ่าฮะ
เอ่อเงินกู้ต่อ
อ่าครับ
เพื่อจะให้อ่าเห็นธนาคารเห็นศักยภาพนี้หมายถึงว่าคนที่อยากจะไปต่อนะคะ
อ๋อ
หรือบางคนที่เอ่ออยากจะปรับโครงสร้างหนี้เราก็มีโปรแกรมให้
ครับ
นะคะสำหรับสำหรับลูกค้าเราลูกหนี้เราเองเรามีโปรแกรมให้สำหรับเอ่อธนาคาร
อืม
เราก็มีคำแนะนำให้ค่ะว่าการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยมันจะมีผลดียังไงจะต้องเตรียมตัวยังไงต้องเติมเงินกันไหมหรือว่าท่านเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม อ่าครับ อ๋อครับหรือช่องทางที่จะไปคุยกับธนาคารอะไรยังไงเราแนะนำให้ได้หมดเลยอ๋อ
เราเราเรา ใช่ใช่ค่ะได้ค่ะเราส่งต่อให้ด้วยค่ะเพราะว่าเราเราไม่เราปล่อยสินเชื่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยดูว่าลูกค้าประเภทนี้
ส่งต่อให้ด้วยเหรอฮะโอ้ดีจัง อืม ใช่ใช่ ครับ
น่าจะเหมาะกับกับธนาคารไหนที่ชำนาญทางด้านนี้แล้วก็ส่งไปให้ค่ะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อแสดงว่าบสยก็มีช่องทางอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราเข้าไปในช่องทางนี้ซะแต่ไม่ได้แปลไม่ได้หมายความว่าบสยจะมารับชำระหนี้แทนเราไม่ใช่นะคนละเรื่องกัน
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
แค่แค่แนะนำแนะนำว่าคุณควรจะไปทางไหนนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าบสยแนะนำปุ๊บในโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จมันก็มีไม่ต่ำกว่า
แนะนำนะ ใช่
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะพูดง่ายๆเลย
ใช่ค่ะต้องต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการให้สินเชื่อเนี่ยยังเป็น
อืม ครับ
เป็นการพิจารณาของธนาคารนะคะจะต้องมีเกณฑ์
ฮะฮะ
การให้สินเชื่อก็ต้องดูว่าลูกค้าไปต่อได้สามารถชำระค่างวดได้ใช่ไหมเพราะนั้นจริงๆหลายๆท่านก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมมันกู้ยากบางทีมันกู้ยากเพราะเราไม่พร้อมทีนี้ทำยังไงให้พร้อมก็เนี่ยค่ะมามา
อ่าใช่ ใช่ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เอฟเอ
มาเอาความรู้ใช่ใช่ค่ะมาเอาความรู้จากเราค่ะ
Center เนี่ยนะฮะอืม ครับอ่าน่าสนใจเราคาดหวังยังไงฮะโครงการนี้ฮะคุณวสุการฮะ
จริงๆเนี่ยค่ะเปิดมาเมื่อเมื่อสิ้นเดือนสามสิบวันที่สามสิบที่ผ่านมาก็มีคนเข้ามาใช้ผ่านใช่ค่ะผ่านเอ่อผ่านเอ่อธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามาสามสิบรายแล้วค่ะ
สิงหานี่แหละครับ โอ้ ครับ
ก็วันนี้คงสามสิบกว่ารายแล้วอันนี้ก็เป็นส่วนที่เข้ามาผ่านธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
ศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงินของบสยเองก็ยังทำหน้าที่อยู่ลูกค้ามาตรงที่เราก็ได้แต่เราก็เอ่อไปช่วยสนับสนุนส่วนที่แบงก์ชาติส่งมาด้วยก็เรียนว่าต้องต้องเข้ามาคุยค่ะแล้วก็คิดว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์มากๆที่สำคัญมากๆคือฟรีค่ะ
อืม ฮะ ครับ ฟรีไม่เสียฟรีภาษาไทยนะฮะ
ยังฟรีทุกอย่างยังฟรี ฟรีภาษาไทยค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆฟรีค่ะก็
อืมครับ อ่ายกเว้นว่าถ้าเกิดท่านต้องมานั่งคุยกันอย่างเห็นหน้าเห็นตากันด้วยความจำเป็นอะไรอย่างนี้ก็ก็ว่ากันไปอันนี้อาจจะค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะฮะแม่อืม
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้อ่าใช่ค่ะแต่ตอนนี้เราใช้ออนไลน์แต่จริงแล้วเราจะมีห้องที่เอ่อเตรียมไว้สำหรับให้ผู้ประกอบการมานั่งคุยกับ
ฮะฮะครับ ครับ
เอ่อพี่ๆที่ปรึกษาของเราเป็นเป็นห้องๆไปค่ะแยกแยกกันโดยเด็ดขาดค่ะ
ครับ เอ๊ะ ผมผมได้ข่าวว่าที่ปรึกษาของบสยนี่ระดับบิ๊กอดีตบิ๊กเท่านั้นเลยใช่ไหมฮะแต่ละท่านแต่ละท่าน
ใช่ค่ะท่านท่านรองกรรมการผู้จัดการธนาคารใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่ๆพี่ๆมีความรู้
ฮะ มี ใช่
ประสบการณ์เยอะมากผ่าน
ครับ
ผ่านผู้ประกอบการลูกหนี้มาทุกรูปแบบค่ะเพราะฉะนั้นท่านท่านช่วยเราได้แน่ๆค่ะอยากให้มั่นใจ
อ๋อ ใช่รู้สึกจะมีอยู่ท่านหนึ่งที่จะคุยกับผมทุกวันศุกร์เนี่ยนะฮะ
<laughs>
เขาเคยเขาเคยเฉลยออกมาเหมือนกันว่าเขาก็เป็นที่ปรึกษาอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้มั่นใจได้เลยเพราะคนคนนี้โหอดีต
ค่ะ
เอ็ม ดี ของแบงก์ใหญ่ๆ
เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีเปิดตัวค่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะเปิดตัว
ทั้งนั้นเลย เลยฮะอ๋อดีดีดี
ค่ะ
นะครับอ่ะคุณวสุการมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ฟังที่อาจจะกำลัง ไปทางไหนไปนึกนึกทางออกไม่ได้เนี่ย <laughs> วสุการนะเชิญนะ
ค่ะนึกนึกอะไรไม่ออกก็เข้าไปเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เอ่อโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนนะคะหรือจะมาที่ศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงินของบสยหรือบสย F A Center ก็ได้นะคะ
ครับ
อยากให้อยากให้ผู้ประกอบการอดทนแล้วก็
อืม
ใช้เครื่องมือทั้งหลายแหล่ที่ภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยพยายามช่วยเรานะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการเอ่อปรับโครงสร้างหนี้ลดหนี้ลดดอกเบี้ยพักทรัพย์พักหนี้เอ่อเข้าเข้าไปคุยเถอะค่ะอย่าคิดว่ามันเป็นมันเป็นปัญหาที่น่าอายมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนทำธุรกิจนะคะก็อยากจะย้ำว่าทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังบสย
ครับ ฮะฮะ
สมาคมธนาคารทั้งของภาครัฐแล้วก็สมาคมธนาคารไทยนะคะมุ่งหวังว่าโครงการหมอหนี้เนี่ยจะเป็น มิติใหม่ของการให้ความช่วยเหลือนะคะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเดือดร้อน ผ่านผ่านความเดือดร้อนตรงนี้ไปได้แล้วก็ก้าวผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้จริงๆเราน่าจะเห็นแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจากตัวเลขอ่าตัวเลขของของผู้ติดเชื้อโควิดนะคะก็
ครับ อ่า อ๋อครับ ครับ
อยากให้ทุกคนมีความหวังค่ะแล้วก็บสย.พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ
ครับ ได้เลยครับยินดีฮะเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณวสุการครับขอบพระคุณนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณวสุการวิสารสวัสดิ์นะครับรักษาการผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยนะครับมีปัญหาปรึกษาบสยท่านผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านพิมพ์เข้าไป ใน Google เนี่ยนะฮะใช้คำว่า เอ่อเดี๋ยวนะฮะใช้คำว่าหมอหนี้เพื่อประชาชนหมอหนี้นี่ไม่ได้หมายถึงไอ้หมอหนี้นะหมายถึงหมอหออมอแล้วก็หนี้ที่หนี้สินเนี่ยนะฮะหมอหนี้เพื่อประชาชนแล้วเขาจะขึ้นมาเองโดยมีหน้าเพจว่าธนาคารแห่งประเทศไทยถ้าก็เข้าไปเลยว่าจะเป็นธุรกิจรายย่อยเป็นรายรายย่อยเป็นธุรกิจใหญ่หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ เข้าไปกรอกข้อความในนั้นแล้วก็เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับไปนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของตลาดสินทรัพย์ดิจิตัลได้กลับเข้าสู่ตลาดทุนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์กิติพัฒน์แสนทวีสุขอาจารย์ประจำภาควิชาเศรษฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการออมและการลงทุนนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับส่วนคำถามนะครับวันนี้เราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินครับได้นำเสนอสินเชื่อสำหรับร้านค้าและไรเดอร์นะครับเพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เป็นโดยวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับคำถามคืออัตราดอกเบี้ย ร้อยละเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับร้อยละเท่าไหร่ต่อเดือนส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ